กับผมเชด้าgamer เก้าเก้าเก้า นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์สองตัวเลยอันนี้ มันแบบเนียนมากมันเอาไว้หลอกเพื่อนแล้วก็เอาไว้แกล้งคนแล้วอันนี้ครับ แต่มันอาจจะไม่ได้จริงนะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นมันจะเป็นสคริปต์เสกไข่แล้วก็สคริปต์เสกสัตว์เลี้ยง ซึ่งแบบมันดูในนี้ได้เลยนะ เนี่ยถ้าแบบอยากดูอยากใส่เลี้ยงอะไรเนี่ยดูในนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย เริ่มรับผมนะ ถ้ามันเอาง่ายๆเลยนะ อุ้ย โอ้โห โคตรแหลกอะตู้เนี้ยเอาจริง โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนเห็นตัวนี้ไหม ดูชื่อ หรือถ้าใครแบบเกือบขี้เกียจอะไรเงี้ย นี่เลยฮิวแคทใช่ไหม อ่า เนี่ย คุณจำเลย แล้วก็ไป อ่าไม่ใช่นะ อ่ะ รัน รันโปรก่อนดีกว่า ก่อนพูดมา อ่า สคริปต์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป ผมจะไม่เอาเป็นดิสแล้ว เพราะว่าบางคนมีปัญหาอะไรประมาณนี้ก็แบบมาร้องอะไรเนี้ย ก็คือเลยเอาเป็นลิงก์ไปนะ เอาลิงก์ไปแทนเนี่ยเนี่ยลิงก์เนี่ย อ่ะใส่ก่อนเลย อันนี้เป็นสคริปต์เสกไข่นะ อ่ะนี่สคริปต์เสกไข่ ก็จะขึ้นมาวันนี้ ถ้ามันขึ้นมา เอออย่างนี้ใช่ไหมอ่า อันนี้ไม่ต้องงงนะ เพราะมันเป็นสคริปต์นั่นแหละ แล้วก็จะใส่ตัวคือมันใส่ทับกันได้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มัน มันไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะนั่นแหละ อ่ะมันใส่สคริปต์ทับกันได้เว้ย ใช่ มันไม่ได้แบบ แบบทับกันไม่ได้ หลุดอะไรมาเนี้ย นี่ อันนี้คือมันอาจจะไม่ได้ดึงตัวโหดๆมานะครับ อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาหลุด โอ้โห แม่งหลุดอีกแล้ว ทุยทุยทุยเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเข้ามาเลย โอเค นี่ครับ รันได้แล้ว อ่ะ แล้วทำไงต่อ อ่ะ อย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลย ก็ซึ่งแบบ มาตรงนี้เลย นี่ ปิดช่องแชทก่อน คือมันแหลกมาก ผมไม่รู้มันก็เครื่องทุกคนเป็นปะนี่ เห็นไหมว่ามันอัปเดตแล้วมันก็รวมตรงเนี้ย ก็จำเลย ให้เขียนลงไปเนี่ย อย่างตัวเนี้ย อ่ะ อย่างเงี้ย หรือแบบขี้เกียจจำไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ไม่อยากจำอะไรวันนี้ ก็เขียนลงไปเลย เนี่ย เขียนลงมาเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขียนลงมาในนี้เลยเนี่ย เนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็ใช้นะวิธีเนี้ย อ่ะ นี่ เนี่ยก็เขียนไปในช่องแชทเนี้ยตามที่มันคือ แต่ถ้ายาวก็จะยาวหน่อย ก็ถ้าอยาก ถ้าอยากคัดลอกก็ตามใจเลยก็แค่แบบแคปรูปเข้าไปที่แปลภาษานี่แหละ แล้วก็ เออแบบ แล้วก็กดไปที่ข้อความ เสร็จแล้วก็คัดลอก เออ มีคนปัญญาอ่อนด้วย ขอโคสัตว์ตัวใหญ่ มันมีที่ไหนวะ อ่ะ นี่ แล้วไงต่อ ของผมมันเป็นอะไรไม่รู้ คือมันคัดลอกไม่ได้ข้อความเนี่ย เห็นไหม คือมันคัดลอกไม่ได้เว้ย อ่า แล้วยังไงต่อนะ แล้วก็มาในนี้เลย แล้วเราก็เขียนออกไป เพราะว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยๆดูอ่ะ มันต้องกากบาทออกแล้วดู ซึ่งมันไม่ได้นะ ดูนะ มันให้เริ่มเขียนมาหมดเลย อ่ะ เนี่ย วิธีของผมนะ อ่ะ บางทีอ่ะ ถ้าคนใส่ช้ามันก็จะเป็นอะไร มันจะหาย อ่ะ เนี่ย เห็นไหม และต้องส่งไปในช่องแชทประมาณนี้ แล้วก็เขียนเลย เนี่ย แล้วก็ดูไป อ่ะ เฮ้ย อันนี้ ดูไปเลย อันนี้นะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแมวยักษ์ไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ อ่ะ นี่นะ แล้วมันก็จะเปิดไข่มา อ่ะ เห็นไหม นี่ช่องแชทก็ขึ้นด้วย ใช่ ใช่ เป็น อันนี้คือผมไม่ได้เปิดอ่ะ ถ้าอยากเปิดไข่สามอัน ก็อย่างนี้เลย แล้วก็เปิดไข่สามอัน นี่ เอาตัวเลยไม่เนียน แล้วใครอยากเอาไปแกล้งเพื่อนต่อ ก็ทำอย่างนี้ครับ มาที่นี่เลย นี่ นี่ ที่นี่ ที่นี่ เอากดผิด อ่า เนี่ย ที่มันเป็นเพชรเนี่ย เนี่ยนะ อ่า นี่ ผมมีสองอัน มีสองแบบ กดไปเลย นี่นะ ใส่ไปเลยนะ ก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ คือจะใส่ตัวอะไรก็ได้อะ จะไปใส่ตัวอะไร มันได้หมดเลยเว้ย ชี้ ปึ๊บ นี่ แป๊บหนึ่งนะ เอาเฮ้ย อันนี้มาแล้ว นี่ ตัวข้างหลังเรามันจะดูดตัวกากมาบางทีอะ เนี่ย ดูดิ ถ้ามันเอาตัวโหดมาก็ดีนะ เอา เอาแหลกแหลกนี่ เห็นไหม เอาไปแกล้งเพื่อนได้ด้วย บางทีเพื่อนไม่เชื่ออย่างเงี้ย ขุดให้ดูเลย แต่เพื่อนจะไม่เห็นในเกม ลองแบบถ่ายวิดีโออะไรเนี่ย เอาไปให้เพื่อนดูอะ เอาไว้แกล้งเพื่อนแล้วนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนบอกขอดูในเกมนี่ไม่เนียนเลยอะ นี่เป็นไง อ่ะ ถ้าอยากเอาตัวอื่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราจำได้ว่ามันมีตัวใหม่มานี่ ใช่ไหม ไอ้ไข่เนี่ย เดี๋ยวลองหาดู เนี่ย เอา ทำไมสัตว์เพิ่มเป็นสอง นี่ แป๊บนึงนะ อันเนี้ยตัว ตัวยักษ์มันจะรวมไว้ที่นี่หมดเลยอ่ะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันตัว อ่ะ ลองตัวนี้ดู โห ยาวนะ เนี่ย ถ้าใครแบบยาวนะ เนี่ย วิธีเลยอะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมสอนเลย แป๊บนึง ขอตัดไปตอนนั้น อย่างนี้เลย รีบมาเลย เดี๋ยวมันหลุด นี่นะครับ ก็เข้ามาในคำว่าข้อความเนี่ย คัดลอก ปุ๊บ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  คัดลอกเรียบเรียบร้อยใช่ไหม อ่ะ เขาเกมเลย ถ้ายังไม่หลุดก็ดีไป ส่วนไอ้คิวแคทตัวนี้ เอาออกไปครับ มันมันก็จะไม่ติด มันจะทับกันไว้ มันจะไม่ออกไป อ่ะ เห็นไหม ตัวนี้ยังอยู่เลย อ่ะ เนี่ย ค่อยๆใส่ไปทีละตัวเลย แล้วก็ใส่ไป แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ค่อยๆใส่ไป คือมันไม่ยากเลยวิธีนะ อันนี้เห็นไหม เปิดแบบสามไข่ก็นี่เลย มันจะขึ้นในช่องแชทด้วยแต่คนอื่น ผมไม่รู้ว่าแบบน่าจะไม่ ไอ้ ตัวเติม ตัวเติมถ้าจะไม่ผิด ตัวท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัวยักษ์ที่ใหม่นะ แล้วก็ถ้าตัวแบบ หน้าสุดก็จะเป็นตัวยักษ์ที่เก่าอะไรเงี้ย เก่าสุดไง อ้าวเฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ใส่ อ่า โอเค โอเค ดากอน บั๊กอะไรนี่ อ๋อ แป๊บนึงนะ อ๋อ ผมเขียนทับกัน เออ ก็ว่า เฮ้ย บั๊กอะไรวะ โอ้ เขียนทับกัน โทษทีนะครับ เออ มาเลย ปึ๊บ ใช่ไหม ปึ๊บ นี่ มาแล้ว ตัวข้างหลัง แป๊บนึง มันจะเด้งมาอย่างนี้แหละ อ่า นี่ เป็นไง เอโด อ่ะ ดีเลย คืออยากได้ตัวอะไรไปดูเอาเลย แล้วก็เขียนนะครับ สวัสดี ก็ ก็มีแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ เออ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะ คลิปหน้านะ อยากให้ผมแจกอะไรก็เม้นต์มาได้นะ บ๊ายบาย